สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มเนาะ วันนี้พี่นาจะให้ดูอาหารกับข้าวแถวบ้านพี่นานะคะ ก็หลังจากใส่บาตรเสร็จเนาะ พี่นาก็ซื้อ ติดไม้ติดมือมานะสำหรับมื้อเช้านะทุกคนดูนะคะเนี่ย อันนี้เป็นขนมต้มนะคะ ขนมต้มที่ ชาวบ้านเขาทำเองเนาะเนี่ย สวยงามมากเลยนะเนี่ยขนมต้มนะสีชมพูนะขูดมะพร้าวหอมๆใส่มานะ10 บาทค่ะทุกคน แคบหมูนี่ก็10 บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นาจะให้ดู อันนี้คือข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ ข้าวเหนียวไก่ทอดนะ ตอนแรกก็ พี่นาเคยรีวิวให้ดูครั้งหนึ่งนะที่ว่าห่อละ20 บาทเนาะตอนนี้อะไรก็แพงนะน้องก็เลยขึ้นมาอีก5 บาท เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูนะคะว่าเยอะขนาดไหนนะห่อละ25 บาทเนาะ เนี่ยทุกคน พี่นาแกะให้ดูนะคะนี่พี่นาซื้อมา2 ห่อนะห่อละ25 บาทเนาะ เนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมคะ25 บาทดูข้าวเหนียวดิข้าวเหนียวนุ่มๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่นะเป็นไก่เผ็ดนะทุกคนรสชาติแบบโอ้โห หอม หอมกระเทียมนะกระเทียมแบบว่าเจียวหอมๆแล้วก็ พริกหอมๆนะ อันนี้เป็นรสเผ็ดนะเขาจะมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะอันนี้เป็นรสเผ็ดนะทุกคนเนี่ยโอ้โห หอมหอมแค่แกะออกมาดูก็แบบโอ้โหหอมมากๆเลยทุกคนดูดิ เนี่ยไม่ต้องซื้อเลยไม่ต้องทำแล้วนะเช้านี้สำหรับเช้านี้ของพี่นานะคะ เนี่ยซื้อมา2 ห่อนะทุกคนเนี่ยดูดิโอ้โห ข้าวเหนียวนี่นุ่มมากเลยนะ แล้วของที่พี่นาชอบอีกอย่างคือแบบเวลาทานนี่ไม่กลัวอ้วนเลยพี่นาชอบแคบหมูนะแคบหมูที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ชาวบ้านเขาเจียวเองนะไม่ใช่แบบว่า กรอบๆอะไรแบบนั้นนะ เป็นเหมือนกับหมูกระจกประมาณนั้นนะแข็งๆหน่อย <laughs> พี่นาชอบอ่ะแข็งๆหน่อยอร่อยดีนะ นี่อันนี้ก็เป็นขนมต้ม10 บาทค่ะมีหลายอย่างมากเลยนะแต่พี่นา วันนี้นึกอยากจะทานแบบนี้ก็ซื้อเฉพาะแบบนี้มาเนาะ ก็อยู่ได้ทั้งวันนะคะเนี่ย เห็นไหม น่าทานมากเลยทุกคน โอ้โห ข้าวเหนียวจริงๆอะข้าวเหนียวไม่แพงหรอกข้าวเหนียวก็ สมมุติเป็นข้าวเหนียวสารนะ ถ้าเราจะซื้อมานึ่งเองก็ อยู่ที่ ลิตรละ25 บาทเองนะ แต่ว่าเราจะต้องเสียเวลามานึ่งใช่ไหมคะแต่ก่อนพี่นาก็จะซื้อมานึ่งตลอด เพราะว่าเป็นที่บ้านเป็นอะไรที่ชอบข้าวเหนียวมากๆเลยนะ แต่ว่าพอมาเจอน้องเขาขายแบบนี้ไม่ต้องมานั่งนึ่งแล้วทุกคน ถ่านก็แพงอะไรก็แพงเนาะคือ25 บาทพี่นาว่าคุ้มมันเนี่ย ไม่ต้องมานั่งทำให้เสียเวลาเลย โดยเฉพาะเช้ามาพี่นาก็เข้าสวนนะ เข้าสวนเลี้ยงลูกสมุนของพี่นาออกมาก็ได้ทานเลยนะเนี่ยหอมหอมทุกคนเดี๋ยวพี่นาจะให้ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้รสไก่เผ็ดนะเขาจะมีไก่เผ็ดกับไม่เผ็ดนะสำหรับเด็กๆก็ทานได้นะ ก็อยู่ห่างจากบ้านพี่นาไปนิดเดียวนะคะเนี่ยโอ้โห คนที่ทำเนี่ยเขาเป็นเชฟนะ เขาเป็นเชฟโรงแรมนะคุณ เนี่ย เขาก็ออกมาทำนะ ออกมาอยู่บ้านนะ อายุยังน้อยๆอยู่เลยนะ เป็นผู้ชายด้วยนะ โอ้โห เก่งมากๆทำอาหาร เนี่ยพี่นาชอบ ความจริงอ่ะ แต่ก่อนที่แบบว่า แม่ยังอยู่นะ บ้านเราก็จะทานข้าวเหนียวกันประจำเลยนะ เพราะว่าแม่จะเป็นคนนึ่งข้าวเหนียวให้เนาะ แม่นึ่งข้าวเหนียวแบบว่าโอ้โหสวยงามมากๆเลย บ้านพี่นาเนาะเป็นคนภาคกลางโดยแท้ๆเลยนะ แต่ว่าชอบข้าวเหนียวนะคะชอบทานข้าวเหนียวกันเนาะประเภทแบบว่า จกจกแล้วมาปั้นปั้นปั้นเนี่ยโหชอบมากเลย ไม่ว่าจะทานกับหมูทอดไก่ทอดน้ำพริกหรือว่าจะเป็นลาบเนาะถ้าแม่อยู่ก็จะเป็นลาบนะ แม่ทำลาบอร่อยมากเลยจ้ะพี่นาก็มารีวิวให้ดูเนาะว่าถูกจังนะคะ ไม่ต้องมาตั้งทำเนาะ ค่ะ เอามายั่วแต่เช้าเลยนะทุกคน สวัสดีค่ะ